ดีค่ะคุณอ๋องคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ย่อลงมา หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง จุดนะคะยืนยืนสู้ๆอยู่นะคะ
ครับสำหรับตัว ตัวภาพตลาดนะครับ ถ้าดูในส่วน ส่วนกรอบล่างเนี่ย เราดูอยู่ที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งห้าศูนย์ห้า แล้วก็ถัดไป หนึ่งสี่เก้าห้า นะครับ คือถ้าเกิดว่า จะเป็นการย่อตลาดเพื่อขึ้นต่อเนี่ย ให้ดูกรอบล่างก่อนละกันที่ หนึ่งสี่เก้าห้า ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยังมองเป็น เป็นช่วงการฟื้นตัวขึ้นได้อยู่นะครับ แนวต้านเหมือนเดิมเลย หนึ่งห้าสองห้า แล้วก็ประมาณ หนึ่งสองห้า นะครับ ที่มีแรงขายในวันนี้ก็อาจจะมีคาดว่าเป็นก่อน ที่สหรัฐนะครับ จะรายงานตัวเลขจ้างงาน ประจำเดือนกันยาในในคืนวันศุกร์นี้แหละ ซึ่งอาจจะกังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดตัวเลขจ้างงานมันสูงกว่าคาดเนี่ย ก็จะไปกังวลเรื่องแนวโน้มการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ก็อาจจะเอ๊ะดัชนีขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย ละ เออมีแรงขาย ล็อกโปรฟิตไว้ก่อนนะครับ ก็เลย มีการขายทำกำไรลงมานะครับ ซึ่ง ภาพข้างหน้าสัปดาห์หน้าเนี่ย โดยเฉพาะช่วงต้นสัปดาห์ก็ต้องตามคืนนี้อยู่ก่อนนะครับ คือถ้าเกิดว่า ตัวเลขจ้างงานมันออกมา in line ประมาณช่วง คือตลาดคาดว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตำแหน่งนะครับ ถ้าออกมาประมาณนี้หรือว่า บวกลบไม่มากนักเนี่ย ก็น่าจะไม่ได้เป็นกังวลมากนักนะครับ และยิ่งดีถ้าเกิดว่าตัวเลขการจ้างงานมันต่ำกว่าคาดคล้ายกับ เดือนก่อนนะครับ ที่ ต่ำกว่าคาดมากเลยอยู่แค่เพียงระดับประมาณ
อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าตำแหน่งเนี่ย อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกต่อลดน้ำหนักลงที่ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมนะครับ กลับกันถ้าเกิดเลขมันออกมาเซอร์ไพรส์ ในทางมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมาเยอะที่ประมาณใกล้ๆ สองแสน ตำแหน่งเนี่ย นะครับ หรือว่าหลัก สองแสน ขึ้นไป มันก็จะเพิ่มความกังวลหรือเพิ่มน้ำหนักที่ว่าการประชุมเฟด ในเดือนธันวาจะปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งถ้าดูตอนนี้ความน่าจะเป็น ในการในการขึ้นดอกเบี้ยประจำเดือนธันวาคมนะมันก็เกินระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องดูประเด็นในคืนนี้ก่อน แล้วก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางตลาดในต้นสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนถ้าดู อย่างในประเทศเรานะครับ พลังงานก็ยังมองว่าน่าจะได้แรงหนุนจากราคาน้ำมันดิบนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเหนือ ห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลได้นะครับ ขึ้นไปสักประมาณหลัก ห้าสิบสอง หรือประมาณ ห้าสิบสี่จุดห้า เหรียญต่อบาร์เรล เพราะว่ามันไอการ ลดกำลังการผลิตของ โอเปก นะครับ ก็มีความคืบหน้าเป็นลำดับโดย ก็จะมีการประชุมนอกรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ แปด ถึง สิบสาม ตุลาคมนะครับ ก็คาดว่าจะมีการคุยหารือกันเรื่องว่าจะลดเท่าไหร่นะครับ หรือประเทศไหนจะลดเท่านั้นเท่านี้ประมาณนี้ไม่เป็นปัจจัยหนุนกลุ่มพลังงานได้อยู่นะครับ ก็เลยมองว่าโอเคดูตลาดดูที่ หนึ่งสี่เก้าห้า แล้วกันนะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยังเป็นรอบฟื้นตัวได้นะครับ กับการถ้าเกิดว่าเริ่ม เริ่มมีแรงขายหลุด ต่ำกว่า หนึ่งสี่เก้าห้า ลงมาอันเนี้ยจะเริ่มเป็นสัญญาณลบแล้วเท่ากับว่าไอ้การฟื้นเหนือระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยยังไม่เสถียรนะครับ ก็ จะจะกลับมาแกว่งไซด์เวย์เหมือนเดิมในกรอบเลย ก็จะลงมาที่กรอบล่างประมาณ หนึ่งสี่แปดศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ถ้าหลุดต่ำกว่านี้อันนี้จะจะเริ่มมองแล้วว่าตลาดมันเริ่มเข้าสู่รอบการออกตัวอีกครั้งนะ ต้องให้ระวังแต่ที่มองเป็นช่วงการฟื้นตัวโอเคจบแล้วก็คือ ดูที่ หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับ เป็นจุดวางเส้นสุดท้ายนะครับ ที่ผมมองว่าตลาดจบรอบการฟื้นตัวแล้ว ถ้าไม่ต่ำกว่านี้ก็ยังมองโอเค หนึ่งสี่เก้าห้า ต่ำกว่าเป็นเริ่มเป็นสัญญาณลบกลับมาไซด์เวย์เหมือนเดิมลงมากรอบล่าง หนึ่งสี่แปดศูนย์ อีกครั้งหนึ่งครับ ก็อันนี้คือภาพรวมเซ็ต เป็นแนวโน้มประมาณนี้นะครับ ส่วนหุ้น หุ้นที่แนะนำไปนะครับ ในส่วนของ ของ ดับเบิลยู ไอ เค นะครับ ตอนนี้ลงมาแล้วถ้า คือผมว่าอาจจะขายเลยผมก็ได้ครับ มันเริ่มหลุดต่ำกว่า สี่จุดเจ็ดศูนย์ ละครับ ขายคัทลอสไปก่อน แสดงว่าผิดจากที่มองละนะครับ ลงมาเยอะกว่าคาด
คัทลอสนะคะ
ใช่ครับ คัทลอส สี่จุดหกแปด สี่จุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยออกไปก่อนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะเพสผมว่าคัดไปเถอะ อืมครับ ดูแล้วดูมันจะตื้อ แล้วก็แนวโน้มมันจะลงได้ต่อนะครับ อืมครับ เหมือนกันนะสองตัวตัวเพสกับ ตัว ดับเบิลยู ไอ เค ครับ คัทลอส ส่วนที่ยังถืออยู่นะครับ โมโน โมโน สองจุดเก้าหก เลื่อนขึ้นมาแล้วจาก สองจุดเก้าศูนย์ นะครับ ถ้าต่ำกว่า สองจุดเก้าหก เอ่อ ไม่ค่อยดีละ ขายเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ต่ำกว่าก็ถือได้ต่อ ส่วนตัว บี แลน นะครับ บี แลน หนึ่งจุดห้าเก้า ต่ำกว่าไม่ค่อยดี ถ้าใครซื้อที่ไหนไปแล้วล็อตใหม่ ถ้าต่ำกว่านี้ควรจะออกไปก่อนนะ ตัวบี
ค่ะ
แลน ส่วน ที พี ไอ โพลี นะครับ ดู สองจุดสี่ศูนย์ ถ้าจะขึ้นไปหาแนวต้านที่บอก สองจุดหกสอง ไม่ควรต่ำกว่านี้ละ ถ้าต่ำกว่านี้แสดงว่าไอ้ สองจุดห้าสี่ อ่ะ เออ ทำ ทำ ทำเป็นจุดสูงรอบนี้ไปละนะครับ จะเริ่มมีการเป็นรอบของการชะลอตัวก่อนละ อาจจะออกไปก่อนและรอรับใหม่ด้านล่างนะครับ ทีไทโพลีนดู สองจุดสี่ศูนย์ ก่อน ส่วนล็อกเล่นะครับ ก็เหมือนเดิม สามจุดสองแปด ไม่ต่ำกว่าถือต่อ ด้านของ เอส พี อาร์ ซี นะครับ ใครที่ถือค้างไว้อยู่ดูที่ สิบสองจุดสอง นะครับ ก็เริ่มต่ำกว่าอาจจะขาย ออกไปทั้งหมดที่เหลืออยู่นะครับ พอเท่ากับว่ามันจะเริ่ม เป็นรอบของการกลับมาชะลอตัวละสำหรับตัว เอส พี อาร์ ซี ด้านของมาลียังดูประมาณสัก แปดสิบสี่ บาทก่อนนะครับสำหรับคนที่มีอยู่ไม่ต่ำกว่าก็ถือไปรอด้านบนที่ราคา แปดสิบเก้า บาท ส่วนตัวสัญญาฟิวเจอร์นะครับซีรีส์ Z ลงมาทำจุดต่ำ เก้าห้าสี่ นะครับ แล้วก็จุด cut loss ประมาณ เก้าห้าห้า เก้าห้าสาม ก็ถ้าใครยังถือต่อนะครับ ดูประมาณ เก้าห้าสาม ครับ ถ้าต่ำกว่า cut loss เหมือนกันสำหรับการ Open Long นะ ตอนนี้มันเริ่มฟื้นขึ้นมาละถือดูแนวโน้มก่อน แล้วก็ด้านบนนะครับเหมือนเดิมเลยประมาณสัก เก้าเจ็ดหนึ่ง ถัดไปประมาณ เก้าแปดหก ครับผม
ค่ะ
ส่วนทองคำทองคำตอนนี้เริ่มฟื้นตัวมาบ้าง ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าอาจจะเริ่มฟื้นตัวจากประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ แต่ดูทิศทางภาพรวมยังไม่ดีนะครับ ก็จะเป็นแค่ฟื้นระยะสั้นเพื่อปรับลงต่อนะครับ ก็รอเปิด Open Short ที่สักประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ แล้วก็สูงกว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก เหรียญ cut loss นะครับ ด้านล่างน่าจะลงไปที่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญประมาณเนี้ยครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่ะตลาดก็เอ่อยืนยืนสู้ๆอยู่เพราะรอข่าวคืนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ รอประเด็นในคืนนี้ แล้วก็วันจันทร์น่าจะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าคืนนี้มันน่าจะมีอิทธิพลต่อทิศทางตลาดในวันจันทร์ครับ
อืม
ก็เลยมีแรงขายรับโควิดก่อนในวันนี้ครับผม
อืมอ่ะก็รอดูทิศทางแต่ว่าแนวรับที่คุณเอกภวินพูดถึงก็พันสี่ร้อยเก้าสิบห้ายังไม่หลุดก็ถือต่อไปนะคะสำหรับตลาด
ครับ ใช่ครับ ถ้าถ้าเกิดว่าหลุดต่ำกว่าเนี่ย มันก็ลงไปประมาณ
อืม
หนึ่งสี่แปดศูนย์ แล้วก็รอบที่ขึ้นมาอาจจะ อาจจะยังไม่เหนือ พันห้าร้อย ได้นะครับ ลงมากรอบล่างอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสี่แปดศูนย์ ไซด์เวย์ต่อประมาณนี้ครับพี่
อืมอืม
แล้วก็ลุ้นอีกทีหนึ่งว่าถ้ายืนได้ มันก็ยังเออมีโอกาสฟื้นขึ้นอยู่ คือผมจะฟันธงเลยว่าจบรอบฟื้นตัวแล้วเนี่ย ก็คือเริ่มต่ำกว่า หนึ่งสี่แปดศูนย์ จากเดิมมอง หนึ่งสี่แปดศูนย์ นี้ขึ้นมาสิบจุดละ ประมาณ หนึ่งสี่แปดศูนย์ ครับผม
จ้ะได้ค่ะคุณอ๋องก็ครบถ้วนนะก็ติดตามในสัปดาห์หน้านะคะหลังจากคืนนี้ผ่านไปแล้วนะ
ครับผมครับ
อืมได้ได้ค่ะคุณอ๋องขอบคุณมากนะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะอัปเดต